เนี่ยมาสายแล้วนะดาวกว่าจะมาได้อะ
ก็รถมันติดอ่ะ
แกเดินมาไม่ใช่เหรอ
รถติดคงเหนื่อยแย่เลยนะ อ่ะเห็นบอกว่าอยากกิน
ไปหามาจากไหนอ่ะเมื่อวานไปหาไม่เห็นมีเลย
ก็เหมามา
เบอร์เจอร์เสร็จหรือยังการบ้านอะ
ยังอ่ะ
ว่าละ มาก็สายการบ้านก็ไม่เสร็จอ่ะเอาไป
ขอบใจนะ
อ่ะเอาไปด้วย
อีกแล้วไง อันนี้ใช่ไหม
อืม
ค่อยๆกิน
อ่ะซ้อมมาก
เราไปไหนอ่ะ
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำไปห้องน้ำ แหมเก็บอาการหน่อยยิ้มใหญ่เลยนะ
แกว่าดาวรู้สึกไงกับเราวะ
อืมอืม มันก็คงรู้สึกดีแหละ แกจีบมันมาตั้งแต่มต้นไม่ใช่เหรอ
เนาะ ก็จริง
อืม
กลางวันกินอะไรดีอ่ะ
ยังไม่ทันจะหมดคาบเลย แต่ก๋วยเตี๋ยวไหม
เอ้ยเห็นไหมล่ะเอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้ เอ้าลืมกระบอกดินสออ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เฮ้ย ดาวฉันลืมเลคเชอร์อะ
อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
แป๊บนึงนะ
ปะกินไอติมกัน ไอติมมาแล้ว อร่อยดีเนาะ บรรยากาศก็ดีด้วยอ่ะ ไว้ชวนเพื่อนมาด้วยกันเนาะ ดาวลองกินนี่ดิ
เมฆ เราเรามาคบกันดูไหม
ฮะ อะไรนะ
หรือว่า เมฆไม่ชอบดาวแล้ว
ไม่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 ใช่แบบนั้นดิ
งั้น ตกลง
ครบครบ
อารมณ์ไหนของพวกแกสองคนน่ะ
คือ มีเรื่องจะบอกแกเว้ยว่า เราสองคนคบกันแล้วนะ
อ๋อ ดีใจด้วยนะแก ดูแลกันดีๆนะ
ขอบใจนะ เฮ้ยไปก่อนนะยังไม่ได้ทำการบ้านเลย อย่าลืมนะดาวสอบ
นัดอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรแกเดี๋ยวเข้าห้องก่อนนะ
ไปกินโตเกียวกันไหม
เราเราอยากกลับบ้านแล้วอะ ไม่ไปส่งเราได้ไหม
ได้ได้ งั้นเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ดาวแกทำงานบ้านเสร็จยัง
ยังอะ ไอ้ไอ้ทำอันนี้ยัง ทำแล้วทำแล้วเอาดูวะขอดูได้ไหม
ดาว ดาว เป็นไรวะ หันมาคุยกันดิ
วันนี้เหนื่อยอะ เดี๋ยวเพิ่งคุยกันได้ปะ
เดี๋ยวนี้แกเป็นไรวะ แกเปลี่ยนไปอ่ะ เป็นไรก็บอกดิ
แล้วแกอะมีอะไรจะบอกไหม
แกหมายถึงอะไรวะ
แกไม่รู้จริงเหรอ
ก็ไม่รู้ไง เป็นไรก็บอกฉันดิ แกเงียบๆแบบเนี้ยแล้วฉันจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วในไดอารี่อะ
เพราะเรื่องนี้เหรอ ถึงทำให้แกตีตัวออกห่างจากฉันแล้วไปหาเมฆอะ
อย่าเพิ่งพูดถึงเมฆได้ปะ แค่เราสองคนก็น่าอัดพออยู่แล้ว
แล้วคิดว่าฉันไม่อึดอัดเหรอ ที่ต้องเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวอะฉันผิดมากเหรอวะที่ชอบแกอะ
งั้นฉันก็ผิดเองแหละ ที่ทำให้แกรู้สึกเกินเพื่อนอะ
เมฆ คือว่า
แกมีอะไรจะอธิบายไหม
เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจจะให้ใครรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว คือเราก็ชอบในพื้นที่ของเราไง
แต่นี่มันไม่ใช่แค่ในพื้นที่ของแกแล้วไง
ก็เราไม่ได้ตั้งใจไง
มันกำลังดีอยู่แล้วเฟื่อง แกทำให้เราลำบากใจทำไมวะ
ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจไง แกคิดเหรอว่าเราอยากให้มันเป็นแบบเนี้ย ใครจะไปรู้อ่ะว่าดาวมันจะไปเจอไดอารี่อ่ะ
แต่เมื่อไหร่อ่ะเฟื่อง คือถ้าเราไม่มาได้ยินในวันเนี้ย เราก็คงไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ปะ
ตอนนี้แกก็รู้แล้วนี่ แล้วมันมีอะไรดีขึ้นปะ ยังไงดาวก็ไม่มีทางชอบเราอยู่แล้วอะ ช่างเถอะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก ยังไงเราก็จะไม่อยู่ที่นี่อยู่แล้วอะ
อ่ะไอติม อย่าทำหน้าเครียดงั้นดิ คิ้วผูกกันเป็นโบแล้วนะ
ขอบใจนะที่ซื้อมาให้
ปะ เล่นบาสกัน
ไปดิ
ดาวไปเล่นบาสกัน
ไม่เอาอ่ะดาวเล่นไม่เป็น
เอาหน้าเดี๋ยวเมฆสอน
ไม่เป็นไรไม่เอา
ปะเหอะ
ไม่เอาขี้เกียจเล่นอ่ะ
ปะเถอะนา เอาใหม่ดาว
ดาวดาวนั่งดูเมฆเล่นดีกว่า
เธอหน้าเอาใหม่ไหม
ไม่เอาอ่ะ
งั้นไปดูพระอาทิตย์ตกกัน
ก็ได้
วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเนาะ ไว้เดี๋ยวเมฆพามาบ่อยๆ โอเคไหม
ฮะ อ๋อ อืม
คิดถึงเมื่อก่อนเนาะ ที่เรามาด้วยกันสามคนอะ วันนี้สนุกไหม
ก็สนุกดี ขอบคุณนะที่พาดาวมา
เรื่องแค่นี้เอง
ทำไมเมฆดีกับดาวจัง
ก็เราเป็นแฟนกันนี่
เมฆ
ดาว
เมฆพูดก่อนเลย
คือ เมฆได้ยินหมดแล้วนะ วันที่ดาวกับเพื่อนทะเลาะกันอะ ดาวตอบเมฆได้ไหม ดาวมาคบกับเมฆทำไมหรอ เพราะเฟื่องเหรอ
ดาวขอโทษ ขอโทษที่ดึงเมฆเข้ามาเกี่ยวอะ ดาวเห็นแก่ตัวเอง เมฆดีกับดาวมากจริงๆ เมฆช่วยพูดอะไรหน่อยได้ไหมอะ
เมฆเป็นอะไรสำหรับดาวเหรอ
เมฆเป็นเพื่อนที่ดีมากๆ ดาวขอโทษ
ปะกลับบ้านกัน ดาว ขึ้นมาเลย
โอ๊ยแต่เงอไปก็ไม่มีใครออกมาหรอกเขาเพิ่งไปเมื่อกี้นี่เอง
เขาไปไหนกันเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะได้ยินว่าขึ้นรถตู้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ตู้ รถตู้แม่ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ เร็วกว่านี้ได้ไหมแม่
เร็วสุดแล้วเนี่ย
เฟือง แม่เร็วแม่ เฟือง
ดาว
ฉันขอโทษ คือที่ฉันห่างกับแกฉันไม่ได้รังเกียจแกนะเว้ย ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ ขอโทษที่ให้ความรู้สึกแบบนั้นกับแกไม่ได้ แกเข้าใจฉันใช่ไหม
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจแกทั้งหมดเลย ร้องไห้ทำไม
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
แล้วมากันยังไงเนี่ย
จากบ้านดาวเนี่ย
หาทำกันอีกแล้ว
ก็เพื่อแกอ่ะ สัญญาได้ไหมว่าจะติดต่อกลับมา
อืมฉันสัญญา ไม่รอ งั้นฉันไปก่อนนะ
เดินทางดีๆนะแก เมฆ เฟื่องเฟื่องส่งมา
อะไรจดหมายเฟื่องเหรอ
ใช่ มาดูมาดู
ถึงดาวเพื่อนรัก ไงดาว อยู่นู่นเป็นไงบ้าง สบายดีไหม ฉันอยู่กับยายสบายดี เพื่อนใหม่ก็น่ารักดีนะ แต่โคตรคิดถึงแกกับเมฆเลยอะ ที่นี่วิวสวยมาก อยากให้แกกับเมฆมาเห็นด้วยกันจัง ถ้าปิดเทอมแล้วอะมาเที่ยวที่บ้านยายฉันนะ ยายฉันทำกับข้าวอร่อยมาก รับรองเลยว่าถ้าแกได้ชิมแล้วอะ แกจะต้องติดใจแน่ๆ แกยังอู้ไม่ยอมทำการบ้านอยู่หรือเปล่าเนี่ย ส่วนเมฆคงไม่ได้พาแกเล่นอะไรไปเรื่อยอีกแล้วใช่ไหม ไม่มีแกแล้วมันเหงาหูอะ คิดถึงว่ะ แกอย่าลืมเขียนจดหมายมาหาฉันบ้างนะ ฉันจะรออ่านจดหมายจากแก ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ ปิดเทอมเจอกัน คิดถึงจากเฟื่อง